สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ที่ติดตามช่องยูมารุมฮักนายโยนะคะ สวัสดีทุกคนที่ผ่านเข้ามาดูในคลิปนี้ด้วยนะคะ คลิปนี้ก็จะมาพูดถึงข่าวฝรั่งเตะคนไทยนั่นแหละค่ะเนาะ ก็ได้ไปดูข่าววันนี้เนาะ ก็เห็นมีไปร้องปปงเนาะ ก็ให้ตรวจตรวจสอบการเงินนี่แหละค่ะ แล้วก็ร้องเรียนยกเลิกวีซ่า แล้วก็ขับออกจากประเทศใช่ไหมคะทุกคน แล้วก็มันมีการเข้าไปดูว่าการเงินมาแบบไหนนั่นแหละค่ะเนาะ อันนี้ก็ปล่อยไปตามกระบวนการค่ะ แต่สิ่งที่ช่องยูมารุมฮักนายโยก็อยากจะมาพูดเนาะนะคะ ก็คือคนไทยเราเนี่ยที่จดทะเบียนกับเขาเนาะ ถ้าสมมติว่าฝรั่งถูกเนรเทศออกจากประเทศไทย ก็คือติดแบล็คลิสต์เนี่ยห้ามเข้าประเทศไทยอีกเลยเนี่ย ก็อยากจะเตือนคนไทยเราเนาะนะคะ แต่งงานกับเขาไปแล้วก็จริงค่ะ แต่ถ้าเราจะตัดสินใจไปอยู่กับเขา เพราะเขาไม่สามารถที่จะเข้าเมืองไทยได้อีกแล้วเนี่ย เวลาเราจะไปอยู่กับเขาที่ประเทศต่างๆ ที่เขาจะไปอยู่หรือประเทศเขาเองนั่นแหละค่ะ เราต้องนึกถึงความปลอดภัยของเราด้วยนะคะ เพราะขนาดเขาอยู่เมืองไทย เราเป็นคนไทยอยู่ด้วยกันกับเขาที่เมืองไทยเนี่ย เขายังดูถูกคนไทยได้ขนาดนั้นน่ะ แล้วไม่คิดหรือว่าเขาก็เราก็คนไทยคนหนึ่งเนี่ยเป็นเมียเขาเนี่ย เขาไม่ดูถูกเราไปด้วยนะ สิ่งที่เขาเข้ามาในประเทศไทยแต่งงานกับเราเนี่ย เพื่อผลประโยชน์ของเขาหรือเปล่า เขาอาจจะไม่ได้รักเราจริงจังมากมาย คือเขารักเพื่อผลประโยชน์ที่เขาจะมีให้กับตัวเขา เพื่อที่จะสามารถทำมาหากินง่ายๆในประเทศไทยนะคะ คนที่รวยเป็นมหาเศรษฐีเนี่ยมาลงทุนในประเทศไทยไม่ไม่ต้องแต่งงานกับคนไทยก็ได้ เพราะเขามาลงทุนตามภาครัฐต่างๆเนี่ยแหละค่ะเนาะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่อยากจะนะคะ อยู่ในประเทศไทยแบบถาวรเนี่ยทำมาหากินในประเทศไทยถาวรเนี่ยก็ต้องหาเมียที่เป็นคนไทยนั่นแหละค่ะ จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย มันมีแบบนี้เยอะแยะเกิดขึ้นในในประเทศไทยเรานะคะนะคะ อันนี้มันเออเขาเรียกอะไร ปฏิเสธไม่ได้อะว่าไม่มีส่วนแบบนี้เกิดขึ้นในประเทศไทยก็คือเข้ามาและหาคนไทยเราเนี่ยแต่งงานนะคะ เพื่อผลประโยชน์ของตัวบุคคลบุคคลนั้นแหละค่ะ มันมีแบบนี้เกิดขึ้นจริงในประเทศไทยเรานะคะ ก็อยู่ที่ว่าหน่วยงานรัฐของเราจะจัดการแบบไหนนั่นแหละค่ะเนาะ ก็เลยอยากจะเตือนคนที่เป็นเมียนั่นแหละค่ะนะคะ ถึงจะมีนิสัยที่คล้ายกันก็คือดูถูกคนอื่นเขาในการที่ตัวเองได้ผัวฝรั่งแล้วรวยนี่แหละค่ะ กลับมาดูถูกคนในพื้นที่คนไทยด้วยกันเนี่ย ด้วยคิดว่าตัวเองรวยแล้วอะนะคะ ในส่วนนี้เวลาดวงเรามันขึ้นมันขึ้นสูง ขึ้นแล้วอย่าเหลิง ขึ้นแล้วอย่าได้ใจ เวลาตกลงสู่ที่ต่ำเนี่ย มันก็จะเจ็บนะคะ เวลาดวงลงก็อย่าท้อแค่นั้นแหละค่ะ เมื่อดวงลงเราก็ต้อง ทำใจให้ได้และสู้ต่อไปในอนาคตข้างหน้า ก็ให้เป็นบทเรียนว่าการที่เราจะดูถูกคนอื่นหรือพูดเหยียดหยามคนอื่นเนี่ย มันเป็นผลกระทบมาหาตัวเราเอง ไม่หาใครหรอกค่ะ หาตัวคนที่พูดนั่นแหละค่ะ เพราะอย่าลืมว่ายุคนี้มันโซเชียลมันแรง ใครทำอะไรไว้เนี่ย ถูกขุดมาประจานหมดแล้วค่ะ ความดีความเลว ความเลวก็ถูกขุดความเลวมาประจาน ความดีก็ถูกขุดความดีมาประจานนั่นแหละค่ะ แต่ความดีที่ถูกขุดมาประจาน สังคมสรรเสริญเยินยอยกย่องให้เกียรติ แต่คนเลวที่ถูกขุดประวัติมาประจานเนี่ยสังคมด่าทอสาปแช่ง มันต่างกันมากลิบลับเลยนะคะ ก็ต้องยอมรับในสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะเนาะแต่ก็อยากจะเตือนนั่นแหละค่ะว่าเราเป็นคนไทยคิดให้มากๆ ถ้าเผื่อว่าวันหนึ่งนะคะ สามีไม่ได้อยู่ที่เมืองไทยแล้วเนี่ย ต้องคิดให้ได้เยอะว่าตัวเองจะตามเขาไปอยู่กับเขาแล้วจะลำบากไหม เพราะขนาดอยู่ในเมืองไทยเขายังตัวทำตัวกลางได้ขนาดนี้ ดูถูกเหยียดหยามคนไทยได้ขนาดนี้ ถ้าติดสอยห้อยตามไปอยู่กับเขาที่อื่น เขาไปอยู่ประเทศอื่น ถ้าไม่ใช่ประเทศเขาที่ไปอยู่เขาอยากไปอยู่ประเทศเพื่อนบ้านประเทศใกล้ๆไกลที่เขาจะสามารถทำมาหากินได้เนี่ย เขาก็ต้องหาผู้หญิงคนใหม่ ที่จะสามารถให้เขาอยู่ในประเทศนั้นๆได้ แล้วเราไปในฐานะอะไรในอนาคตข้างหน้าก็ต้องว่ากัน เป็นห่วงคนไทยค่ะ อยากให้คิดเยอะๆ ถ้าเจอสามีแบบนี้แล้ว เวลาไปอยู่กับเขากลัวว่าจะลำบากนะคะ กลัวว่าไปแล้วจะลำบาก คิดให้เยอะๆแล้วกันนะคะ เราคนไทยอยู่เมืองไทยไม่อดตายค่ะ คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ